สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำเมนู นี่ครับผม เครื่องในไก่ครับผมเนี่ย เครื่องในไก่ วันนี้ผมจะเอามาย่างกิน ย่างกินกับน้ำจิ้มแจ่วมะขามเปียกนะครับเดี๋ยวปิดไว้ก่อนพอดีว่าบ้านผมแมงวันมันเยอะเหลือเกินอ่า เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาเตรียม นี่ครับ เครื่องที่จะมาหมัก ไก่นะครับ หมักเครื่องในไก่นะครับ อันนี้ก็จะมี กระเทียมแล้วก็พริกไทยนะครับ ผมใส่ลงไปแล้วนะฮะในครกนะฮะเป็นพริกไทยเม็ดนะครับ และนี่ครับผมมี เม็ดผักชีครับผมผมจะใส่ลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่เลยละกันนี่ ผมหยิบอย่างนี้เลย ใส่ลงไป เอาละจะได้หอมๆนะฮะ ตอนนี้ผมขออนุญาตตำ เครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะหมักยังไงนะครับ ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็ตำ เครื่องเทศเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาเครื่องเทศใส่ลงไปในเครื่องในไก่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะใส่ น้ำตาลนะฮะ น้ำตาลใส่น้ำตาลลงไป หมักด้วยน้ำตาลนะครับ น้ำตาลสัก สาม สามช้อนนะครับสี่สี่ช้อนไปเลยอ่ะ ต่อไป ใส่ผงชูรสลงไปครับผม ผงแซ่บครับผมไม่ใส่ไม่ได้เลย ผมชอบกินผงชูรสครับอ่า เสร็จแล้วผมจะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยครับผม อย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะกินกับน้ำจิ้มอ่า ซีอิ๊วขาวลงไป นิดหน่อยให้มีกลิ่นหอม ต่อไปน้ำมันหอย อ่าเสร็จแล้วครับ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันขยำเลยผมขออนุญาตใช้มือเลย ทำกินเองครับผมอื้อหือ หอมมากเลย เดี๋ยวหมักทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาไปย่างนะครับเพื่อนๆครับผม อ่าละ เดี๋ยวผม อ่าตอนนี้ก็อ่า หมักไว้ก่อนนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้เครื่องในไก่ของเราก็หมักไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมจะเอาไปย่างด้วยไฟอ่อนๆนะครับท่านผู้ชมครับเอาล่ะ ย่างเลยนะฮะ ย่างด้วยเตาถ่านนะครับผมโอ้โห อ่า อืม โอ้โห มีกลืนด้วยมีอะไรเนี่ยหัวใจ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะฮะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรา พอย่างเสร็จแล้วเราจะไปทำน้ำจิ้มกันต่ออีก นี่ครับ ตับ ตับหวานหวาน แหมหลายๆคนชอบกิน ชอบกินตับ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 เลยนะครับเอาละใส่ลงไปเลย เอาละ ขอจัดแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อ่า ผมจะโรยน้ำซอสลงไปแบบนี้เลย เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เวลาสุกแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงครับผม เป็นไงครับเพื่อนๆครับ เครื่องในไก่ของเรา ดูครับผม น่ากินมากเลย ตอนนี้ไฟกำลังลุกพรึบพรึบพรึบเลย <laughs> พอดีว่าน้ำมันมันหยดลงไปในฐานนะครับเพื่อนๆเอาละ เดี๋ยวถ้าสุกเรียบร้อยแล้วผมจะจัดใส่จานเลยนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับเป็นไงฮะตอนนี้เราก็จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วนะครับน่ากินไหมครับเพื่อนๆครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะมาชิมให้เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ผมก็มีนี่สมาชิกมานั่งอยู่ด้วยเป็นไง น้องภูมิใจและน้อง หนูดีเอาละ
ดี
ลูกๆผมเองครับผมมาผมจะชิมให้ดูนี่ผมชิมมาไหนก่อนดี หัวใจก่อนนี่หัวใจ หัวใจไก่ครับผมนี่จิ้มกับ น้ำจิ้มแจ่วมะขามเปียกใส่ข้าวคั่วนะครับมา
อะไร
อืม
กินอันนี้อยู่
อร่อยมากเลยอ่ะน้องภูลองกินบ้างลูก
ครับ
ตับเลยเหรอกินตับเหรออืม เป็นไง
หวาน
หวานไหมอร่อยไหม อืม
หมดเลย
บอกอ่ะบอกเพื่อนๆนี่ว่าอร่อยไหม อร่อย
อร่อย
อร่อยมากเลย อืม
อืมไว้
เดี๋ยว
ชิมไหม
อะไรเนี่ย กึ๋นกึ๋นอืมกึ๋นน่ากินมาก มา กินเลยเนี่ยนี่นี่ดูจิ้มน้ำจิ้มแล้วเป็นอย่างนี้เลย
กล้วยเออกล้วยจะกินอันไหน
หยดติ้งติ้งเลยมา อืม
กินอันนี้
อร่อยมากครับเพื่อนๆครับ เมนูง่ายๆ ที่แบบ ใครๆก็ทำได้นะเพื่อนๆอืมลืมบอกไปน้ำจิ้มเนี่ย
ตึ๊ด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 
ผมเคย ทำคลิปลงไปแล้วนะฮะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าน้ำจิ้มนี่ทำยังไงก็ลองเปิดคลิปย้อนหลังของผมดูได้นะครับเพื่อนๆครับอืม สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
กดกระดิ่ง